ในตอนกลางคืนนะครับ
แพ้เขา
ช้างพ่นน้ำ วินสิงโตจีแม่คือเหนื่อยสุด
กรกวิน
Channel เชียงใหม่
เขาต้องจองตั๋วเข้าก่อน
เย้
อยู่ที่สวนสัตว์
เย้ มาสวนสัตว์เชียงใหม่ครับ นี่เลย จอดรถชั้น2แล้วก็มาซื้อบัตรที่นี่
สวัสดีค่ะด้านนี้เป็นบัตรประลองนะคะจะได้ทำสวนสัตว์ทั่วไปด้วยเข้าเล่นในเมืองหิมะด้วยนะคะ
เย่ไปขึ้นรถกันครับ ไว้มีขนมด้วยนะ มีเต่าบินด้วยนี่ทางเข้านะคะ พี่มาหาแม่นี่ เร็ว ไปสวนสัตว์กันครับ เดินขึ้นไปนิดนึง ขึ้นรถตรงไหนครับ อ๋ออยู่นี่บัตรอยู่นี่เดี๋ยวก่อนนะครับ พี่มังกรเดินไปก่อนเลย ครับไปเลยครับ ไม่ได้มานานมากมาบินดูช้างช้างไหนลูก ช้างพ่นน้ำ ช้างพ่นน้ำ
เฮ้ยต่อต่อต่อ
ฮะ
ต่อ
ค่ะอุ้ยอุ้ย สวนสัตว์เชียงใหม่ พี่มังกรไปแล้ว ขึ้นเนินนิดนึงนะคะทุกคน แม่เหงื่อแตกมาก แม่เหงื่อแตกสุดๆไปเลย สินค้าที่ระลึก อยู่ตรงนี้ แม่คือเหนื่อยสุด วิน ฮายโย เหนื่อยมาก นี่นะคะ นี
ของที่ระลึกก่อน่ได้นะคะพวงกุญแจของเรานะคะจะมี2พวงร้อย4พวง
ของฝาก นี่เราต้องไปขึ้นรถราง จะขึ้นรถรางก็ได้หรือว่าจะขึ้นรถกอล์ฟก็ได้ รถกอล์ฟ1คัน350 บาทแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปถามก่อนว่ารถรางอ่ะคนละกี่บาทนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้จ่ายค่าเข้ามาแล้ว ผู้ใหญ่2เด็ก1นะคะ300 บาท เดี๋ยวต้องไปดูว่า ราคากี่บาท แล้วเดี๋ยวเราน่าจะนั่งรถราง เพราะว่าน่าจะประหยัดกว่ารถกอล์ฟนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปดูสัตว์อะไรกันต่อ ถามค่าบริการก่อนไปจ่ายค่ารถรางก่อนครับนู่น จ่ายค่ารถรางก่อนครับ ถามพี่นี่ ไปเลย ขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปเลยครับ อุ้ย
แม่ตัวนี้มันคุณ
Are you ready? Are you ready? เย้ เดี๋ยวเราจะไปดูสัตว์กันพี่มังกร เย้มาวิน เย้ เดี๋ยวต้องดูสัตว์เด้อดูไอ้มังกร อย่าลุกนะครับ
นะครับผมขอยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเข้าสู่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับผม สวนสัตว์เชียงใหม่ของเราอยู่ในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2520 นะครับผมมีพื้นที่ทั้งหมด 531 ไร่นะครับ เป็นพื้นที่ลงเขาลาดชันทั้งหมด 80% นะครับผมอีก 20% เป็นทางลาดและทางเดินเท้านะครับผมถัดมาด้านขวามือก็จะเป็น mini zoo นะครับจะมีนกแก้วมาคอ นกแก้ว sun conure อยู่ในนั้นนะครับผม ขวามือด้านล่างไกลๆนั่นเลยนะครับผมจะเป็นที่อยู่ของฮิปโปโปเตมัสนะครับผมขอแนะนำจุดนี้ค่อยเก็บไว้เป็นจุดชม
ไหนฮิปโปโปเตมัสอยู่ไหนมาวินดู
จุดสุดท้ายก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมสัตว์ข้างบันกันก่อนนะครับ
ฮิปโปโปเตมัสอยู่ไหนคร บ
ตรงนี้ได้เลยนะครับ
นี่13สถานี เย้ วิน แม่ร่อน แม่มีอุปกรณ์ตัวช่วย
ถัดมาด้านขวามือก็จะเป็นโซนสัตว์แอฟริกานะครับผมด้านในก็จะมียีราฟม้าลายนะครับผม
นี่ยีราฟมาลาย
เป็นต้นนะครับขวามือด้านนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของฮิปโปแคระนะครับผมน้องเป็นสัตว์ที่หวงอาณาเขตมากนะครับผม
วินฮิปโปเห็นก่อน
จึงไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับ
พี่มัง โอ้ยีราฟนี่เห็นก่อนต้องเห็นวินเห็นยีราฟครับ
สนใจลองดูผู้ชมจุดนี้ได้นะครับผมชมเสร็จแล้วนั่งรอรถในศาลาได้เลยนะครับผม สนใจไหมครับผมจุดนี้นะครับ
นี่ตรงนี้เป็น bye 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 ยีราฟมาวิน bye bye ยีราฟก่อนยีราฟนู่น
แล้วท่านใดนะครับผมที่มีบัตร Snow Buddy หรือเมืองหิมะของเรานะครับ
มาวินดูยีราฟลูก
ผมขอแนะนำนะครับผมเดินขึ้นไปจองรอบเล่นกันก่อนได้นะครับสถานีข้างหน้านี้แล้วนะครับผม
bye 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 ยีราฟไหนยีราฟดูดิดูยีราฟดิยีราฟอยู่ไหน
เฮ้ยแพ้เขา แพ้เขา
ดูยีราฟดิยีราฟอยู่ไหน bye bye
แพ้เขา
bye bye เห็นยีราฟไหมครับ
แพ้เขา
น้องเห็นยีราฟไหม
ยีราฟกับแพ้
มาวินเห็นยีราฟหรือเปล่า สัตว์แอฟริกา
ยีราฟกับแพ้เขา
นี่
อยากดูฉลามอ่ะแม่ครับอยากดูฉลาม
บ๊ายบา ยครับ
ต่อมาด้านขวามือนะครับจะเป็นที่อยู่ของสุนัขจิ้งจอกหูค้างคาวนะครับผมเป็นสัตว์ที่ออกหากินตอนกลางคืนนะครับ
เดี๋ยวเราไปดู นี่สุนัขจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอก
เดี๋ยวกลางวันเขาก็จะเข้านอนแล้วนะครับผม นอนในโพรงข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจอดตรงสถานีข้างหน้านี้เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาดูก็ได้นะครับผม
เห็นก็ อุ้ยสุนัขจิ้งจอกมิเห็นไหมลุงก็ปีมองเอาหลานพอ
ขวามือถัดมาก็จะเป็นที่อยู่ของแม่ใหญ่แผงคอยาวนะครับจะอยู่ตรงหน้ามินิซูอีกตัวหนึ่งนะครับผม
นายมาหันมาหัน
มันอยู่ในท่อในท่อ
อยู่ท่อตรงนี้เลยนะครับผม
จริงด้วยจริงด้วย
พวกเสือสิงโตเสือดาวเสือจากัวเสือต่างๆนะครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีนกสายพันธุ์ต่างประเทศด้วยนะครับสนใจเราดูแล้วชมกันก่อนได้นะครับผมจุดนี้นะครับผมชมเสร็จแล้วนะครับมานั่งรอรถตรงสถานีด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเวลาของเราจะวนเข้ามารับทุ่มๆ15
ดูไหมดูไหม
นาทีนะครับผม
ลงไหม
ลง
ตรงนี้กะ
สนใจไหมครับผมจุดนี้นะครับเสือสิงโตสโนว์บันนี่ด้านบนเลยนะครับ
ไปลงก็ได้ไป ลงนะครับ เดี๋ยวนะลงยังไง มาเลย
เราจะไปตรงนู้นไหม
โอเคครับผม
ไปนู้นไหม
ไปโน่นขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
ลองไป ลองไปดูลองไปดู
บ๊ายบายบ๊ายบายรถก่อนบ๊ายบายรถก่อนบ๊ายบาย มานี่มันเมือง มีแพนด้าอยู่ในนี้เหรอ
ใช่ครับ มีปลาด้วย
เสือสิงโตอยู่นู่นนะไปก็
อยากไปอ่ะอยากไป
อ๋ออันนี้เปิ่นขับเอง แต่เราขับเองไม่ได้ ก็ไปดูข้างนอกกันได้เหรอ
ไปดูข้างใน อาจจะมีปลาก็ได้นะแม่
ไม่เขาไม่ให้เข้าไปเขาให้ดูข้างนอกอย่างเดียว
อยากไป
เรายังไม่เข้าไปนะครับ นี่ดูของ ดูหมีแพนด้านี่ ว้าว
อยากไปอ่ะ
ดูหมีแพนด้าดิ ว้าวเมืองหิมะ
สโนว์บอดี้สวัสดีค่ะ
แต่ว่า
ลูกค้าท่านไหนนะคะ มีตั๋วหิมะอยู่แล้วนะคะ สามารถมายื่นรับบัตรคิวก่อนได้นะคะ ที่หน้าเคาน์เตอร์ตุ๊กตานะคะ
อุ้ย เหมือนจริงมากอะ สิงโตเหมือนจริงมากอุ้ยกลัว
สิงโตของจริง
กลัว กลัวกลัวกลัว อันนั้นของปลอมลุงปี้ ของจริงเหรอ ฮะ ระวังรถเดือดด้วยกันระวังรถเดือด
เขานอนรับอยู่
ลุงปี้ห้ามมาเตือ ฮะ ตัวจริง มัง แม่กลัวแล้วมันมองมาเหรอ วิน สิงโตจริง
มันนอนรับอยู่เฮาสามารถไปได้
มามา หลับที่ไหนก็เสียงดังนี่มันออกมาทำไงอะ แม่ว่าเฮาเปลี่ยนที่ดีกว่า เฮาเดินไปข้างบนดีกว่าปะ แม่กลัว
น่าจะมีอีกตัวนึงที่มันหลับเลย มันน่าจะมีอีกตัวนึงอะ
เขาคืออะไร โอ้ย สิงโตขาว ถิ่นอาศัยพบในทุ่งหญ้าและชายป่าในทวีปแอฟริกา กินเนื้อเป็นอาหาร กินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มันกินเนื้อ มันจะกระโดดมาหาเฮา เฮาไปเต๊อะ
มันนอนหลับอยู่
ว้าว
แม่ดู
โอ้ย สิงโตขาวของแท้ มาซื้อไอติม ว้าย ว้าย เกือบตก แม่ได้ไอติมหมีพูห์ มังกรได้ไอติมอะไรครับ พี่ได้ไอติมอะไรครับ
ไอติม
แม่ได้ไอติมหมีพูห์แล้ว ตามหามาวินกัน ว้าว มาวินอยู่นู่นครับ มาวิน น้องกลัวกะ กลัวก็ เราแวะจุดนี้นะคะ มีหลายจุดมาก ไหน วิน
นกกระจอก
นี่ ไหนนกกระจอกเทศอยู่ไหนครับ วิน นกกระจอกเทศอยู่ไหน นู่น เหม็นขี้มันจังเลย อุ้ย นั่นคือหยังอะ นั่นกับนกกระจอกเทศ ว้าว
แม่ครับ
ครับ
นี่นกกระจอกเทศ
กระจอกเทศ เย้ วิน เย้
ได้ก็มีอาหารให้เลือกทาน แล้วก็ด้านในเป็นห้องแอร์เย็นสบายนะครับ ทานเสร็จแล้วสามารถ ส่วนอควาเรียมก็จะอยู่ด้านหน้าขวามือที่เห็นนะครับ
ว้าว อควาเรียม
ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำ อุโมงค์
เดี๋ยวเรามาอีกรอบนึง
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เดี๋ยวไว้เรามาอีกรอบนึง
ตัวอาคารด้านในก็จะเป็นอุโมงค์นะครับ ซึ่งจะมีความยาวถึง 133 เมตรนะครับ ก็จะมีทั้งปลาน้ำจืด น้ำเค็ม ปลาสวยงาม ปลาขนาดใหญ่
ว้าว
นี่ถ้าหากนักท่องเที่ยวมีบัตรเข้าชมอยู่แล้วเชิญได้เลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีบัตรแต่สนใจอยากจะเที่ยว อันนี้ก็สามารถติดต่อซื้อบัตรตรงจุดด้านในนี้ได้เช่นกัน
ยังไม่ไปครับ หรือว่าเราจะไปเหรอ
นี่จะเป็นสถานีที่ 4 จุดเที่ยวชมของเรานะครับ
ไม่ได้
เรดี้
โอเค
หิวนมกะลูก
ไม่มีท่านไหนแวะ
วินหิวนมไหมครับ
ขออนุญาตเดินทางต่อนะครับ
วินอย่างมาบ่จอยเลยอะวินอะ วิน กินนมกะครับ
ส่วนสำหรับสถานีเที่ยวชมจุดถัดไปด้านบนนะครับ สถานีที่ 5 นะครับ
มาลงแล้วเนาะนี่เนาะ
ซึ่งจุดที่ 5 ด้านบนนี้ก็จะมีโคอาล่าให้ได้ชมนะครับ จุดใกล้กันนะครับ ก็จะมีแหล่งการเรียนรู้ซูคิดโซนนะครับ
ไดโนเสาร์
สำหรับวันนี้นะครับท่านไหนที่อยากจะขึ้นไปดูความน่ารักของเจ้าโคอาล่านะก็เชิญได้นะครับ
ออกไป ลงไหม
โคอาล่านี่ก็ชมฟรีนะครับผม
ที่ห้องมารอบแรกไว้ไปไหม
จุดชมก็จะอยู่ซ้ายมือข้างบนนะครับ
ไปดูโคล่าไหม
เดินบันได เดินขึ้นบันไดด้านหน้าไปอีกนิดนึง
ไปมาวินไปไหมครับ ไปไหมครับ
ท่านไหนอยากเข้าชมโคอาล่าเชิญได้เลยนะครับดูฟรีชมฟรี
โอเคไปโคล่าดีกว่า อันไหนครับ มีโคล่าเหมือนขนมอ่ะขนมโคล่า อุ้ย ว่ายขึ้นได้ไหม รองเท้า มาวิน ไหนโคล่าไหนลูก มันอยู่ไหนนะ
ลอย
อยู่ไหนนะ
เฮ้ยเขาห้ามถ่าย
ฮะ
เขาห้ามถ่าย
มา ไหนอะอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า วินไหนอะ ตามหาโคล่ากัน โคล่าอยู่ไหน
โคล่าชอบปีนต้นไม้
ตามหาโคล่ากัน
โคล่าชอบกินไม้ไผ่
ยังไม่เจอเลยมาวินไหนลูก เจอยัง ว้าว
อันนี้
โคล่าหายไป
คือที่อยู่ของโคล่า
โคล่าหายไป โอ้ไว้ห้อง มาวินห้องหาหมี
โคล่าชอบ อยู่ ไหนอะโคล่า
โคล่าแบบนี้ พี่มังพาทุกคนไปตรงนั้นดิ ข้างในมีอะไรบ้างอ้าวเขาไม่ให้เข้าเหรอครับ
สวนสนุกโคล่า
เขาไม่ให้เข้าตรงนี้อ่ะ ปวดฉี่จังเลย
สวนสนุกโคล่า
ส่งแม่เข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับ ไหน ไหน ครับ เอาหลงแล้วลุงปีหลงแล้ว
ฟอสซิลครับ
ลุงปีหลงแล้ว หลงแล้วทำยังไงหลงแล้วอุ้ยนี่คืออะไรครับ
ฟอสซิล
อุ้ยมาวินมาดู ผีเสื้อ
นี่คือ
ผีเสื้อครับ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อหลายแบบ
ผีเสื้อ
อุ้ยแม่เก็บเคยเก็บด้วยนะ อุ้ยนี่สวยมาก
ผีเสื้อสมัยก่อน ผีเสื้อสมัยก่อน ผีเสื้อยุค
ไปเราไปข้างนอกกันเถอะ ไปข้างนอกกันต่อทางออกอยู่ตรงนี้ แหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กเห็นไหมลุงปี อันนี้ต่อไปคือข้างบนอุ้ยตัวอะไรอะ ไปกันเถอะมาวิน น้องง่วงนอนกะครับ ง่วงง่วงกะ
ถ้าไม่บอกไป
ไปไหนลูกมาไปละ
จะได้ถึง จะได้
ซูคิสเนาะแหล่งเรียนรู้ซูคิส ไหน เจอเป็นตัวหรือยัง ตัวอะไรอยู่ในนี้นี่ไงม้าโพนี่มังกรรู้จักไหม คือม้าโพนี่ ม้าโพนี่ มันจะตัวเล็กๆมันจะเป็นม้าแคะคือโพนี่ วินม้าโพนี่ไหนลูก โพล่าห้ามคอนะ ว้ายพอมันกระโดด อุ้ย วินดูมัน ดูมันดูมัน มันเดินสี่ขาแบบนั้นน่ะ ว้า มีโคล่า
อันที่สองอันนี้
ว้ามาวิน วินครับ ระวังตกนะตกตกนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ห้ามเคาะ ห้ามเคาะห้ามเคาะ ครับ เย่ เย่อยู่ไหนนะมาวินเห็นแล้ว มาวินเห็นแล้วครับ
ไม่มีเลย
ป่ะมาวินครับทำไมอ่ะ เห็นก่อนน้องตามหาแม่แล้ว น้องจะให้แล้วนะ <laughs> วางลูกแต่น้องให้หาแม่นู่นน่ะ
ก็ไม่ที่ผมไปก็มาตามหาหนู
นี่เป็นแหล่งการเรียนรู้สำหรับเด็กนะฮะ หรือว่าซูคิโซนนะ
คืออะไร เด็กที่มันแบบไม่ค่ะโลกมังกรนี่หาง
กำกำกำ
ซ้ายมือนะจะเป็นแพนด้าแดงนะครับ นกเงือกนะแล้วก็ค่างห้าสีนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นโซนสัตว์เลื้อยคลานครับงูเต่าจระเข้นะฮะชะนีกับแรด
เต่ายักษ์ แม่กลัวแม่กลัวหมาเนาะบอกไปแล้วเนาะ เต่าเต่าไหนเต่า
สนใจนะก็ลองดูลองชมได้นะครับ
เต่าไม่ลงแล้วเนาะน้องพี่เนาะ ลิง ชะนี ชะนี ว้าชะนี
มันคุ้มเลยอ่ะ
มาคุ้มเลยกะเอามากับเด็กน้อย
แล้วก็ ว่ามัน
เพนกวินเหรอ มังนี่คืออย่างอะ
เป็นอะไรกับไอ้ไก่
อันนี้เป็นบ้านของเพนกวินนะฮะชมฟรีดูฟรีนะครับ
ไปไหม ไปค่ะไปเลยบ้านของเพนกวินอยู่ตรงไหนนะ บ้านของเพนกวินอยู่ตรงไหนนะ
ท่านนี้มันก็บัดใจฉันเลย
ไปตามหากัน
ท่านนี้มันก็บัดใจฉันเลยค่ะเนาะ
แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นรถตรงไหนเอ่ย ข้างหน้านู่นเนาะ เพนกวิน เพนกวินมันต้องอยู่ที่หนาวๆใช่ไหม ว้าว วิน วิน โอ้ยมันเล่นแบบเนี้ย
มันอยู่ที่หนาวหนาวเนี่ยเขาคนเอสอง อุ้ยลูกลูกลูก
อ๋อนี่ไงมันจะ ขึ้นมาเต้นโชว์เนี่ย
โลมามาเต้นโชว์
ทำไมมันนิ่งเลยอ่ะ
นี่ ไหน
ครับ อุ้ยมังกรมันเดินสองขาขึ้นไปอ่ะ เนี่ยมันเดินสองขาขึ้นไปอ่ะ เห็นกรมันอ้าปากด้วย มันอ้าปากด้วยนะ
มียาด้วยมียาติด มียาติดแขน
ครับ แพนด้าอยู่ไหนครับอ๋อใครรับ ใครรับของใครรับเนาะครับผม ไหนใครง่วงนอนหนึ่งมาวินครับ น้องมาดูอะไร มาดูเพนกวินเหรอครับ มาวินง่วงนอนไหมครับ
เกือบจะ80แล้วหาย ครับ เรียกว่าใหม่เนี่ยอายุ50 เลย
น้องหลับแล้ว น้องหลับแล้ว
ครับต่อไป โอ้แล้วก็ซ้ายมือนี้เป็นตัวลามาอยู่ข้างหลัง อันนี้เป็นนกฟลามิงโก้ ครับผมไม่ใช่กับลูกเม่นเต่ายักษ์อาราบ้าข้างในนั้นยังดูได้อยู่นะครับผมมีสัตว์ป่าอยู่หลายอย่างอยู่นะครับอยู่ข้างในห้องนะ
นี่ข้างในนี่ดูได้ ให้เดี๋ยวไปดูกันครับ เห็นไหมบอกแล้วว่ามี ใครที่ไม่อยากนั่งรถแบบเที่ยวรอบนะคะมาดูตรงนี้ก็ได้ มีสัตว์เยอะมาก มีสัตว์เยอะมากเขาเรียกว่า mini zoo นะคะตรงนี้มาดูแค่ตรงนี้ก็ได้ถ้าไม่อยากนั่งรถนะคะนี่ มีสัตว์เยอะมาก
อีกัวน่า
มีเต่าด้วย
อีกัวน่ากับเต่าครับต่อไป
นี่ ไปพี่ไปตรงนู้นปะ พี่มัง มังกรครับ ไปตรงนู้นครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปเราต้องไปก่อนเร็ว mini zoo
อยากเข้า
เดี๋ยวมังกรถ่ายรูปตรงนี้ให้แม่หน่อยนะ
นกแก้วอะครับ
ไปเดี๋ยวเราไป ตามมังกรไปครับ mini zoo มีอะไรบ้างมาดูกัน นี่อันนี้โอ้ยคือยังอ่ะ อ๋อนกเมื่อกี้ที่เราดูไง อ่ะ เมื่อกี้เราเห็นแล้วเนาะฝั่งนู้นเนาะ
สวัสดีค่ะชื่อว่าอะไรคะ
นกแก้ว sun conure ว้าว
สวัสดีค่ะ แก้ว
ว้าว มาดูต่อ เราไปดูต่อว่ามีอะไรบ้าง
ตังคงเหรอ
ไปไหน
ไปไหนแล้ว อยู่ทาง
ไปไหนครับข้างนอกครับ เลย mini zoo มีเยอะมากแถวเนี้ยฟลามิงโก้เมื่อกี้ก็มีนะ อ๋อฟลามิงโก้ตรงนู้นตรงนี้คืออะไรไปดูกันข้างในเนี่ยคืออะไร อุ้ยเต่า
เต่าอะไร
เต่ายักษ์นี่แหละ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนู้น
来啦。
นี่ไงมาวินรับแล้ววินเหมือนได้เห็นเต่ายักษ์แล้ว
อย่าเสียงดัง
นี่เต่ายักษ์ ไปฟลามิงโก้ต่อระวังรถด้วยนะครับ ไหนเอ่ยฟลามิงโก้ ตามหาฟลามิงโก้กัน ว้าวฟลามิงโก้ นี่ฟลามิงโก้ ว้าวฟลามิงโก้เยอะมากฟลามิงโก้เยอะมาก นะคะฝากติดตามช่อง Korn Ka Win ด้วยค่ะ